เรมของเจ้าพระยาศีสุริยวงศ์จากบันทึกแมแมแอนนาในบรรดาขุนนางของราชสำนักสยามสมัยต้นรัตนโกสินทร์เจ้าพระยาศีสุริยวงศ์หรือว่าในช่วงบุญนาคเนี่ยปรากฏอยู่ในบันทึกและก็การรับรู้ของผู้คนส่วนใหญ่นะครับว่าเป็นผู้ที่มีอำนาจในวงราชการแผ่นดินครับข้อมูลเกี่ยวกับบทบาทในด้านราชการของคุณนางคนสำคัญ ในราชสำนักไทยเนี่ยมีบันทึกไว้มากมายครับแต่ถ้าจะเอ่ยถึงเรื่องราวหลังม่านวงราชการเนี่ยเราก็อาจจะต้องไปค้นจากหลักฐานอื่นๆนะครับและที่น่าสนใจก็คือข้อมูลซึ่งปรากฏในบันทึกของแมมแอนนาเลโนเวนครับหรือว่าที่เรารู้จักกันในนามแมมแอนนานะครับสตรตีต่างชาติที่เข้ามารับหน้าที่เป็นครูสอนภาษาอังกฤษในราชสำนักของรัชกาลที่4 ซึ่งบันทึกหลากหลายเรื่องราวในราชสำนักเอาไวแ้แหะครับและถึงแม้ว่าบันทึกของแอนนาเนี่ยจะมีคำถามมากมายตามมานะครับจนกลายเป็นบันทึกที่อื้อเฉาวที่จะว่าไปแล้วเราคนไทยเนี่ยพยายามจะไม่สนใจนักครับแต่ก็ต้องยอมรับครับว่ามีเรื่องราวแวดล้อมและก็ความหมายที่อยู่ระหว่างบรรทัดที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับและนี่ก็คือเรื่องราวที่ผมจะเอามาเล่าสู่กันฟัง กับคุณผู้ฟังทุกท่านในวันนี้ครับยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่าพอดแคสต์กับผมปิงปองนะครับพบกันได้ทาง YouTube Channel ของคนติดเล่าพอดแคสต์ครับ Facebook และก็ TikTok ในชื่อคนติดเล่าครับถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กรุณากด subscribe แล้วก็กดดิ่งแจ้งเตือนครับกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์เลยครับ และถ้าจะสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ช่องประวัติศาสตร์เล็กๆช่องนี้ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับด้วยการกดขอบคุณหรือว่าซ u ปเปอร์แงส์ทางหน้า YouTube ได้ครับเพื่อให้คอนเทนต์ประวัติศาสตร์เล็กๆนี้จะยังมีลมหายใจต่อไปครับขอพระคุณมากครับข้อมูลในวันนี้นี่ผมได้จากหนังสือก็โดยเฉพาะหนังสือของแอนนานะครับแล้วก็บทความในศิลปวัฒนธรรมนะครับอีกหลายบทความทีเดียว คุณลูกฟังครับเจ้าพระยาศีสวิยวงศ์หรือว่าในช่วงบุญนาคเนี่ยเกิดในช่วงปลายของรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกมหาราชนะครับก็คือในช่วงพุทธศักราช2,351ครับหลังจากการถวายตัวเป็นมหาดเล็กในรัชกาลที่สองแล้วเนี่ยก็รับราชการต่อเนื่องมาจนถึงรัชกาลที่5นะครับด้วยความอาวุโสและก็ตำแหน่งทำให้เจ้าพระยาศีสวิยวงศ์หรือว่าในช่วงบุญนาคเนี่ย กลายเป็นขุนนางที่มีอิทธิพลและก็มีอำนาจอย่างยิ่งและครับผมเข้าใจว่าเรื่องนี้คุณผู้ฟังหลายๆท่านก็คงพอจะทราบดีนะครับในสมัยรัชกาลที่4เนี่ยก็รับตำแหน่งอัครมหาเซนาบดีที่สมุหกลาโหมนะครับก็ถือว่ามีอำนาจมากในรัชกาลแผ่นดินก็แทบจะเรียกได้ว่าผูกสิทขาดในรัชกาลทั้งหลายเอาไว้เลยก็ว่าได้ครับ จนเมื่อมาถึงสมัยรัชกาลที่5เนี่ยก็ยังคงดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จรัชกาลแผ่นดินในช่วงที่รัชกาลที่หยังส่งพระเยาว์อีกด้วยนะครับในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เริ่มมีความสัมพันธ์กับต่างชาติมากขึ้นครับรัชกาลที่4เนี่ยทรงหาครูพี่เลี้ยงเพื่อสอนพระราชโอรสและก็พระราชธิดาให้ได้เตรียมตัวเพื่อจะรับมือกับชาวตะวันตก,กน,นะครับ ในช่วงเวลานั้นเองครับแม่มแอนนาสตรีซึ่งเป็นลูกผสมที่เกิดในอินเดียนะครับเกิดมาในสถานะเด็กยากจนคนหนึ่งนะครับทั้งซึ่งตอนนั้นนะเธอเดินทางมาถึงกรุงเทพเมื่อปี2405นะครับพร้อมกับลูกชายวัย6ขวบมารับงานเป็นครูพี่เลี้ยงซึ่งอยู่ในราชสำนักสยามครับในเวลาเกือบเกือบ5ปีที่แม่แมแอนนาได้ใช้ชีวิตในสภาพแวดล้อมของราชสำนักสยามเนี่ย นอกจากที่เธอจะมีโอกาสให้การศึกษากับเจ้าจอมและก็พระราชโอรสและพระชธิดาของรัชกาลที่4แล้วเนี่ยหรือแม้แต่ความใกล้ชิดกับราชสำนักฝ่ายในเนี่ยซึ่งเรื่องนี้มีหลักฐานแล้วครับจากจดหมายถึง8ฉบับที่รัชกาลที่4หรือว่าคิงมงกุฎเนี่ยเขียนถึงแอนนาครับซึ่งย่อมเป็นหลักฐานที่สามารถบ่งบอกในแง่สถานะของแอนนาได้อย่างชัดเจนเรียกว่าเธอเป็น สัมบาดีคือมีความสำคัญประมาณหนึ่งอยู่ในราชสํานักฝ่ายในจริงๆนะครับภายหลังที่แอนนาเดิเดนทางออกจากสยามเมื่อราวๆสักปี2410เนี่ยแอนนาก็นําประสบะการณ์ครับมาบันทึกลงในผลงานเขียนของเธอรครับสองเล่มครับก็คือ The English g o v e r n s s at the Siamese Court ครับและก็ The Romance of the h a r e m ครับ หนังสืออันอื้อฉาวของแมมแอนนาเนี่ยไม่เพียงจะสร้างชื่อเสียงให้เธอเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับแต่จนถึงทุกวันนี้เนี่ยผลงานของแอนนาก็ยังถูกวิจารณ์ครับว่ามีหลายส่วนที่เธอเขียนเกินจริงมากไปครับการอ่านบันทึกของบุคคลในอดีตที่มีลักษณะผสมข้อมูลในเชิงประจักษ์เข้ากับความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยก็ย่อมต้องระมัดระวังนะครับ แต่ว่าองค์ประกอบบางอย่างของหลักฐานที่เป็นบันทึกแบบนี้อย่างน้อยก็ยังสะท้อนบริบทและก็บรรยากาศโดยรวมเป็นข้อมูลประกอบการอ้างอิงกับหลักฐานชิ้นอื่นๆพอได้หละครับโดยเฉพาะเรื่องเกร็ดหลังม่านภารกิจหน้าที่อย่างเป็นทางการเนี่ยแหละครับบันทึกฉบับที่หนึ่งที่สร้างชื่อให้กับแมแมแอนนาก็คือ The English g o v e r n e s s at the s i a m e s Court บันทึกฉบับนี้เป็นบันทึกเกี่ยวกับสยามเล่มแรกของแอนนาครับ ตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อ2413นะครับก็คือต้นรัชสมัยรัชกาลที่5เลยครับหลังจากเธอออกจากสยามไปแล้ว3ปีครับสิ่งที่บอกเล่าผ่านบันทึกเนี่ยมีแหล่งที่มาจากหลากหลายนะครับทั้งจากการรับรู้ของเธอเองครับแล้วก็จากการค้นคว้าเพิ่มเติมแล้วก็รวมไปถึงการบอกเล่าของบุคคลอื่นด้วยครับข้อมูลส่วนหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยมีพูดถึงแง่มุมหนึ่งของเจ้าพระยาศีสุริยวงศ์นะครับ หรือว่าในช่วงบุญนาคเนี่ยในแง่ของบรรยากาศในวังและก็ความสัมพันธ์กับคู่ชีวิตของท่านครับช่วงที่อนนาเอ่ยถึงเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์หรือว่าในช่วงบุญนาคเนี่ยเริ่มขึ้นมาจากช่วงหลังที่เชิญภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎขึ้นสู่บัลลังก์แล้วครับอนนาเนี่ยเล่าว,ว่าเหตุการณ์นี้ทำลายความหวังลับๆของเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ผู้เป็นมหาเสนาบดีคนปัจจุบัน,นไม่เหลือดีครับ นาเลยถึงกับเล่าเหตุการณ์ในวันเถลิงราชสมบัติที่เธอนิยามว่าไม่มีชาวพื้นเมืองคนใดไม่ว่าเจ้านายหรือชาวไร่ชาวนากล้าเสี่ยงพูดเรื่องนี้อย่างเปิดเผยข้อความที่อน,า,นาเล่านะครับมีบอกว่าอย่างงี้ครับบอกว่าในวันถลิงราชมหาเสนาบดีหลบไปเก็บตัวอยู่ในเรือนด้วยความโทมนัสและทุกใจอยู่สามวันในวันที่สมหาเสนาบดีในเครื่องแบบราชสำนัก พร้อมบริวารติดตามจำนวนมากมาปรากฏตัวร่วมง,งานเฉลิมฉลองพิธีบรมบราชาพิเศษในพระราชวังกษัตริย์หนุ่มทรงปัญญาผู้มีบุคลิกแบบผู้ทรงศีลซึ่งรับรู้กลซ่อนเร้นมากมายในราชสำนักเป็นฝ่ายเข้ามาทักทายเขาด้วยเป้าหมายสองขั้นทั้งเพื่อซื้อใจและทดสอบความจงรักภักดีของบุตรชายผู้ขับข้องใจและสองจิตสองใจ ของสมเด็จองค์ใหญ่ผู้จงรักภักดีพระองค์แต่งตั้งเขาณนะที่นั้นให้เป็นผู้บัญชาการกองทัพภายใต้ทินานามว่าพระยาพระกะลาโหมก็ต้องเสริมตรงนี้นิดนึงครับคุณผู้ฟังครับว่าเจ้าพระยาศรีสรุยวงศ์นได้รับสถาป,ปนาขึ้นเป็นเจ้าพระยากลาโหมอัครมหาเสนาบดีแทนบิดาของท่านนะครับก็คือสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยูรวงศ์ครับซึ่งถึงแก่พิราลัยไปนะครับ แอนนาเนี่ยแสดงความคิดเห็นครับว่าเกียรติยศที่ได้รับยกย่องนี้แม้จะไม่ได้ลวงล่อให้เขาสิ้นความขุนเคืองได้ทันทีทันใดแต่ก็ช่วยหันเหความเพ้อฝันอันตรายของเขาไปสู่ความกระตือรือร้นในหน้าที่และเขาก็ค้นพบหนทางปลอดภัยเพื่อระบายความรำคาญใจให้แปลเป็นความทุรนทุรายที่มีประโยชน์ก็เห็นได้ชัดครับว่าแอนนาเนี่ยบอกเล่าสภาพอารมณ์ของเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ ขณะที่บรรยากาศในช่วงต้นของรัชกาลที่4เนี่ยเป็นที่ทราบกันดีว่ามีความกังวลเรื่องการกรบฏเพื่อแย่งชิงราชสมบัติซึ่งดําเนินมาตลอดแผ่นดินรัชกาลที่4เลยนะครับในเรื่องนี้อาจารย์ไกรเลิกนานาครับผู้ศึกษาประวัติศาสตร์ที่คร่ำบอดในวงการวิชาการเนี่ยอาจารย์ไกรเลิกเนี่ยแสดงความคิดเห็นไว้ว่าไม่ปรากฏว่ารัชกาลที่4เนี่ยทรงปักพระทัยเชื่อว่าเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์จะเป็นผู้ต้องสงสัยครับ จึงทรงปฏิบัติพระองค์เป็นปกติต่อท่านเรื่อยมาและไม่เคยลิดร,รอนอำนาจของท่านลงแม้แต่น้อยเพื่อไม่ให้กระทบกระเทือนจิตใจฝ่ายขุนนางด้วยทรงเล็งเห็นว่าท่านเหล่านั้นกลุมอำนาจในตำแหน่งสำคัญสำคัญอยู่ถึงกระนั้นก็ทรงไม่สามารถลบล้างความกินแหนงแคลงใจให้สูญสิ้นไปได้นี่อาจารย์ไกลเลิกกล่าวไว้นะครับในบรรยากาศความสัมพันธ์แบบไม่แน่ชัดเนี่ย แม่มแอนนาเนเสริมด้วยครับว่าหลังจากเขาปรับเปลี่ยนรูปแบบและสร้างกองทัพให้สมบูรณ์ได้แล้วเขาก็กลับสู่สภาพอารมณ์ซึมเศร้าจนผิดปกติซึ่งถูกกระตุ้นอีกครั้งโดยกษัตริย์ผู้เป็นนายเหนือหัวที่เชิญเขามาร่วมบริหารรัฐบาลพลเรือนในตำแหน่งสูงสุดนั่นคือมหาเสนาบดีเขาตอบรับและนับจากนั้นก็แสดงความสามารถในการบริหารจัดการกลไกต่าง เพื่อเพิ่มภูนรายได้สารความร่วมมือจากขุนนางทั้งปวงและรักษาอำนาจของตนไว้อย่างมั่นคงเนื้อหาจากการบอกเล่าของแอนนาในส่วนนี้สอดคล้องครับกับบันทึกของเซอร์จอห์นบาวริงทูดังกฤษที่เข้ามาติดต่อกับสยามในสมัยรัชกาลที่4นะครับซึ่งพูดถึงความสามารถของเจ้าพระยาศีสุริยวงศ์ไว้ด้วยครับเซอร์จอหนบาริงบอกว่าเจ้าพระยาศีสุริยวงศ์คนนี้ ถ้าไม่เป็นคนเจ้ามารยาหรือคนรักบ้านเมืองของตนก็ตามต้องยอมรับว่าฉลาดล่วงรู้การล้ำคนทั้งหลายที่เราได้พบในที่นี้มีทั้งกริยาอัจฉริยอย่างผู้ดีและรู้จักผู้จาเหมาะแก่การลักษณะาภายนอกของเจ้าประยาศรีสุริยวงศ์เนี่ยแอนนาก็บรรยายไว้อย่างละเอียดครับและถึงกับใช้คำว่าเป็นผู้ปกครองตัวจริงของอาณาจักรกึ่งป่าเถื่อน ข้อความนี้เป็นส่วนหนึ่งที่อน,นาบรรยายความรู้สึกเมื่อพบกับเจ้าพระยาศีสุริยวงศ์ในครั้งแรกนะครับเธอบรรยายอย่างนี้ครับบอกว่ามีราศีกษัตริย์ในตัวตนธรรมชาติของเขาแม้ถูกแวดล้อมท่ามกลางผู้คนไร้สง่างราศีเป็นผู้ปกครองตัวจริงของอาณาจักรกึ่งป่าเถื่อนและเป็นบุคคลสําคัญผู้วางนโยบายตามอําเภอใจอย่างเบ็ดเสร็จของประเทศเขาผิวดําคล้ําแต่หน้าตาดี กำยำและกระฉับกระเฉงคอสั้นและหนาจมูกใหญ่และรูจมูกบานสายตาสำรวจซอกแซกสติปัญญาสูงส่งดังผู้รอบรู้ละเอียดรอบคอบและมีระบบอนนาเล่าต่อไปด้วยนะครับบอกว่าลักษณะเด่นในคำพูดคำจาภาษาสยามคือเขามักแสดงความเห็นรุนแรงและมีอคติออกมาเป็นถ้อยคำตรงไปตรงมาและไม่ออมมือความทนงตนประการเดียวของเขา คือภาษาอังกฤษที่เขาพูดปะปนกับภาษาแม่อยู่บ่อยๆเพื่อสื่อถึงอารมณ์ขันอันคมคายในความคิดอ่านซึ่งมักเป็นเรื่องจริงจังมีเหตุผลและน่าประทับใจอย่างไรก็ตามครับสิ่งที่อนนาเอ่ยถึงต่อไปเนี่ยก็คือบรรยากาศฝ่ายในในที่พำนักของเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์นะครับซึ่งอนนาบรรยายไว้แบบนี้ครับเธอบอกว่าเราจะพบผู้ทรงปัญญาอยู่ในฮาเร็มของเขา กับบรรดานางคนโปรดชุดใหม่ล่าสุดที่คอยหยอกเย้าอยู่ใกล้ Kay. ซึ่งแอนนาไม่ได้ระบุนะครับว่าทราบได้อย่างไรว่าสตรีที่อ้างว่าพบเห็นเป็นบรรดานางคนโปรดชุดใหม่นะครับแล้วก็ไม่ได้บอกแหล่งที่มาของข้อมูลนี้ซะด้วยนะครับแอนนาได้บบรรยายละเอียดครับตั้งแต่บรรยากาศในห้องโถงที่พบว่าเด็กสาวผิวสีมะกอกเรียงรายเป็นแถวยาวอยู่กลางห้องแต่ละนางมีสัดส่วนเรือนร่างและอายุแบบเด็ก ที่ผ่านการฝึกฝนให้เป็นหญิงสาวลักษณะนางละครที่คล่องแคล่วเธอก็เล่าไว้ชัดเหมือนกันนะครับอนาให้รายละเอียดเรื่องนี้ลงไปอีกครับบอกว่าเด็กสาวราว20คนห่มผ้าโปรง่งกับสายรัดเอวสีทองแขนและทรงอกเปลยเปล่าสวมใส่เครื่องประดับทองคำแบบหย,ยาบๆที่วิบวับยามพวกเธอเคลื่อนไหวย,ย้ายยักค้อมศีษะอย่างนอบน้อมประนมมืออย่างเจียมตนสายตาหลบต่ำอย่างขวยเขิน ได้แพรขนตายาวอาพรท์ทอนล่างชิ้นเดียวของพวกเธอที่พลิ้วไหวคลุมขาทำจากวัสดุสูงค่าชายผ้าคลิปริมด้วยทองคำปลายนิ้วสวมเล็บทองคำทรงเรียวแหลมเหมือนกรงเล็บนกห้องสว่างด้วยโคมระยะที่แขวนอยู่สูงมากจนแสงที่ส่องลงมาตรงกลางห้องและใบหน้าอ่อนเยาว์กับเรือนร่างอรชออ่อนช้อยเบื้องล่างแลดูสลัวงจะว่าไปเธอก็ บรรยายซะจนมองเห็นภาพดีเหมือนกันนะครับอน,นาเนี่ยถึงกับบรรยายด้วยนะครับว่าพระยาเอกก็คือท่านผู้หญิงกลิ่นบุญนาคเอนกายอยู่บนตังครับถูริมฝีปากด้วยขี้พึ่งอย่างจริงจังโดยที่มีหญิงรับใช้หลายนางเนี่ยคอยรับใช้อยู่นะครับเธอบอกอย่างนี้ครับเธอบอกว่าเมื่อเสียงขลุ่ยดังจะมีหญิงสาว12นางถือพัดสีเงินและทองเดินออกจากซอกเล็กๆมานั่งเรียงรายปฏิบัติพัดโบกให้กลุ่มที่อยู่ตรงกลาง ทันทีที่เพลงดังนางรำทั้งหมดก็จะยืนขึ้นตั้งเป็นสองแถวร่ายรำกรีดกลายมือและร่ายรำโดยท่วงท่าที่เชื่อว่าผ่านการฝึกฝนร่างกายระดับสูงเท่านั้นแอนนาเนบีบรรยายท่วงท่าเหล่านี้ด้วยว่าทุกท่วงท่าคือบทกวีการแสดงออกสื่อถึงความรักและแน่นอนครับที่แอนนาก็บรรยายถึงท่านกลาโหมไ้ด้วยครับ ซึ่งเธอเยเล่าบอกว่าท่านกลาโหมนั่งอยู่ที่นั่นเหมือนเทวรูปสีดำคลับก่อนถูกพูดผีเข้าสิงขณะที่รอบกายเขาบรรดาผู้บวงสวงแสนบอบบางเหล่านี้แก้มแกงปลั่งตาเป็นประกายแขนแว่งไกวหน้าอกกระเพื่อมเยื้องย่างรา่รำระบำ,ำต้องมนเขาเป็นบุรุษหน้าพิศวงหน้านิ่งและเคร่งขรึมมือใหญ่โตวางบนหัวเขา่าในท่าแบบรูปปั้นราวกับพยุงน้ำหนัก มหามงกุฎบนศีรษะให้สมดุลขณะที่หญิงสาวเหล่านี้เปรียบเหมือนใบไม้สีน้ำตาลสั่นสะทกอยู่แทบเท้าอ่านไปนี่ผมก็รู้สึกว่าแอนนาเนี่ยเธอก็เป็นนักเขียนที่มีลีลาการเขียนใช้ได้เหมือนกันนะครับเธอเล่าต่ออีกว่าหุ่นกระบอกที่ยังมีชีวิตยังคงหมอบอยู่ตรงนั้นไม่กล้าแงนมองใบหน้าเทพเจ้าผู้เงียบงันของพวกนางใบหน้าที่ความเหยียดหยามกับความลหลงไหลมารวมตัวกัน ความปรารถนาไร้รูปลักษณ์ความรู้สึกผิดไร้นิยามหน้าเวทนานักหน้าเวทนานักเขาประงกศีรษะให้พวกท่าไร้ที่พึ่งเหล่านั้นอย่างใจร้ายและปั้นปึงโดยจงใจไม่เคยมีรอยยิ้มยินดีหรือความพึงพอใจปรากฏบนสีหน้าหมองหม่นเขาเบื่อหน่ายจึงลุกขึ้นปลีกตัวไปอย่างไม่มีปีมีคลุยส่วนพวกเด็กสาวอ่อนเยาวงดงามเปล่งปลัง่งหอบหายใจอยู่ตรงนั้น ภายใต้อาภรณ์แสนงามที่ห่อหุ้มร่างซึ่งอาจาไม่ใช่ความงามที่แท้จริงเป็นภาษาที่เป็นภาษาเขียนจริงๆนะครับคุณผู้ฟังครับเวลาที่ผมอ่านแล้วก็รู้สึกได้ว่าอืมแอนนาก็ช่างพรรณนาไม่น้อยทีเดียวครับไม่เพียงแต่เจ้าพระยาศีสุริยวงศ์นะครับแอนนาในยังบรรยายลักษณะของท่านผู้หญิงพันบุญนาครับพระยาอีกท่านหนึ่งของเจ้าพระยาศีสุริยวงศ์ครับว่า เขาแต่งงานกับเธอหลังเลิกรากับคู่ชีวิตที่อยู่ร่วมกันมาหลายปีแอนนาเล่าถึงคุณหญิงพันไว้ว่าคุณหญิงพันไม่ใช่ทั้งคนสวยหรือสง่างามแต่เป็นแม่บ้านแม่เรือนและอารมณ์เย็นที่สุดตอนเจอกันครั้งแรกเธอน่าจะอายุราว40ปีตัวล่ำหนาผิวคล้ำสเสน่ห์เดียวของเธอคือสายตากับวาจาที่อ่อนโยนคุณหญิงพันรักดอกไม้เป็นชีวิตจ,จิตใจซึ่งเธอถือว่าเป็นลูกรัก สุภาพสตรีผู้มีอำนาจเบ็ดเสร็จในครัวเรือนท่านมหาเสนาบดีมีความปราณีต่อบรรดาสาวน้อยในฮาเร็มของสามีเธอเธอใส่ใจต่อความเป็นอยู่ของพวกนางอย่างชันมิตรที่สุดใช้เวลาอยู่ร่วมกับพวกนางอย่างผาสุกเหมือนแม่กับลูกสาวต่างไว้เนื้อเชื่อใจกันและมักแก้ต่างให้พวกนางกับสามีผู้ที่เธอต้องอาศัยการโน้มน้าวเชิงบวกอย่างละเอียดรอบคอบ สภาพความเป็นอยู่ในลักษณะของที่พำนักแบบขุนนางใหญ่ในราชสำนักสยามเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเป็นที่คุ้นชินของแอนนาณักกันละครับแล้วก็อาจเป็นเรื่องที่ความคิดเห็นส่วนตัวที่มองกิจกรรมการแสดงต่อหน้าขุนนางชั้นสูงของราชสำนักเนี่ยว่าเป็นฮาเร็มครับซึ่งทำให้แอนนาบันทึกว่าเธอรู้สึกนับถือรักและก็ยอมรับพระยาของเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ในฐานะที่เป็นแบบอย่างของความซื่อสัตย์อันเลอค่าสูงสุดครับ ไม่มีหลักฐานไหนที่จะเป็นข้อยืนยันคำบอกเล่าของแอนนาเกี่ยวกับสภาพที่เธอบรรยายออกมาได้มากนักล่ะครับแน่นอนครับว่าในแง่หนึ่งของการบอกเล่าที่ผมได้อ่านมาข้างต้นเนี่ยผสมกับความคิดเห็นและก็มุมมองส่วนตัวของผู้บันทึกอันมาจากการสัมผัสภาพ,ภาพเบื้องหน้าโดยที่อาจจะยังไม่เข้าใจบริบทสภาพชีวิตขุนนางมาก่อนนะครับคำว่าเวทนาที่แอนนาพูดเนี่ยก็เป็นการแสดงความคิดเห็นส่วนตัวของเธอเองครับ แต่ถ้าหากพิจารณาใต้สมมติฐานขั้นต่ำว่าข้อมูลที่แอนนาเล่ามาเนี่ยมีข้อเท็จจริงอยู่บ้างเนี่ยความรู้สึกเวทนาในย่อมเป็นปฏิกิริยาจากพื้นฐานมุมมองแบบชาวต่างชาตินะครับที่พบเห็นวิธีแบบขุนนางชั้นผู้ใหญ่ในสยามแล้วก็เอาไปเทียบกับคติที่อิงความเชื่อทางศาสนาแล้วก็บริบทสังคมแบบตะวันตกนั่นแหละครับอีกอย่างหนึ่งก็คือการบันทึกข้อมูลจากสายตาชาวต่างชาติที่อาศัยในสยามระยะหนึ่งเนี่ย ก็เป็นธรรมดาครับที่เราจะพบว่าข้อมูลในบันทึกในบ่งชี้หรือว่าตีความเรื่องราวในคลาดเคลื่อนได้ครับไม่เว้นแม้กระทั่งบันทึกของวันวลิตหรือว่าลาลูแบร์นะครับหรือแม้แต่บัตรหลวงปลาลิกลัวเนี่ยแต่ในอีกด้านหนึ่งก็ต้องยอมรับครับว่าการบอกเล่าภาพที่มาจากการรับรู้ของชาวต่างชาติผู้บันทึกเรื่องราวเหล่านี้มีข้อมูลบางส่วนที่สามารถสกัดออกมาใช้ เป็นชิ้นส่วนหนึ่งที่ช่วยในการศึกษาเรื่องราวในอดีตเพิ่มเติมต่อไปได้นะครับอย่างไรก็ตามครับในเนื้อหาบางส่วนของบันทึกของแอนนาเนี่ยยังบอกเล่าอีกแง่หนึ่งเวยครับว่าฉันประหลาดใจเหลือเกินเพราะรู้มาว่าท่านมหาเสนาบดีเป็นผู้หยิบยื่นความยุติธรรมแทนกษัตริย์อยู่บ่อยครั้งบันทึกของนักประวัติศาสตร์เนี่ยครับระบุว่าแอนนาเลยมีปัญหาด้านสุขภาพนะครับ โดยป่วยด้วยโรคอะฮิวาถึงสองครั้งครับอลิสเบตมาฮอนเนี่ยระบุว่าเธอถูกคนทำร้ายสองครั้งแล้วก็ถูกขู่มากกว่า1ครั้งครับโดยที่แอนนาเนี่ยเล่าว่าในช่วงปี2409เนี่ยสุขภาพของเธอเนี่ยเขาคันย่ำแย่ถึงขั้นที่คิดว่าต้องตายครับเธอจึงตัดสินใจกลับอังกฤษครับแต่เธอบอกว่าเธอต้องรอถึงครึ่งปีกว่ากษัตริย์จะทรงยินยอมครับ ต่ในเช้าวันที่เธอจะเดินทางจากไปเนี่ยพระองค์เนี่ยหันมาตรัสกับเธอว่าแมมเธอเป็นที่รักของคนทั่วไปรวมทั้งทุกคนในวังและลูกๆของฉันนะทุกคนเป็นทุกที่เธอต้องจากไปฉันเองก็โกรธและอารมณ์เสียใส่เธออยู่บ่อยๆแต่ฉันก็เคารพยกย่องเธอมากถึงกระนั้นเธอก็ควรต้องรู้นะว่าเธอเป็นหญิงที่รั้นและรั้นเกินกว่าปกตินัก แต่เธอจงลืมและกลับมาทำงานให้ฉันอีกเพราะฉันไว้เนื้อเชื่อใจเธอมากขึ้นทุกวันนะลาก่อนออนนาบันทึกไว้แบบนี้ว่าราชัชกาลที่4ทรงตรัสกับเธอนะครับและภายหลังที่รชัชกาลที่4สเสด็จสวรรคตเมื่อ2411เนี่ยเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์หรือว่าในช่วงบุญนาคสมุหกลาโหมก็เรียกประชุมณนะพระที่นั่งอนันตสมาคม หลังเดิมนะครับซึ่งอยู่ในพระบรมมหาราชวังเพื่อคัดเลือกผู้ที่จะถลิงราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จัก,กรีในลำดับถัดไปครับซึ่งที่ประชุมก็เห็นชอบให้สมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ขึ้นเสวยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์สืบต่อไปครับจากนั้นเนี่ยเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ก็กล่าวต่อว่ารัชกาลที่สี่เนี่ยทรงหนักพระราช้าหฤทยัยด้วยพระราชโอรสอย่างทรงพระเยาว์นะครับ เกรงว่าจะปกครองไม่ได้ครับดังนั้นกรมหลวงเทเวศวัชรินก็ส่งเสนอต่อที่ประชุมให้เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์เนี่ยว่าราชการแผ่นดินไปจนกว่าพระเจ้าแผ่นดินจะมีพระชนมายุพอที่จะผนวดได้ก็คือ20พรรษานะครับซึ่งที่ประชุมก็เห็นชอบครับเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ก็จึงรับหน้าที่นั้นไว้ครับจึงมีอำนาจสิทธิ์ขาดในการราชการแผ่นดินอยู่ประมาณ5-6ถึงปีนะครับ แต่หลังจากท่านพ้นจากการเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์แล้วเนี่ยก็ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้เป็นสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ครับและช่วงบรนปลายชีวิตก็มีข้อมูลนะครับว่าท่านมักที่จะพักอยู่ที่ราชบุรีครับและก็ถึงแก่พิราลัยที่ปากคลองกระทุ่มแบนที่ราชบุรีเมื่อมีอายุได้74ปีครับ ก็อย่างที่ผมและคุณผู้ฟังหลายท่านก็คงพอทราบว่าบันทึกของแหม่มแอนนาเรลโลเวนเนี่ยมีคำถามครับแล้วก็หลายเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องอื้อฉาวซึ่งคนไทยเราเนี่ยเลือกที่จะสนใจมันไม่มากนักนะครับแต่อย่างที่บอกครับว่าเมื่อเราอ่านในสิ่งที่แอนนาได้บันทึกเอาไว้เนี่ย บรรยากาศแวดล้อมหรือความหมายระหว่างบรรทัดหลายเรื่องเนี่ยก็เป็นประโยชน์ที่ทําให้เรามองเห็นเรื่องราวซึ่งเกิดขึ้นในอดีตได้ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วยิ่งเมื่อประกอบกับหลักฐานชิ้นอื่นๆหรือบันทึกอื่นๆรวมไปถึงข้อมูลในชุดอื่นๆด้วยเนี่ยก็นับว่าเป็นประโยชน์สําหรับผู้ที่สนใจที่จะศึกษาประวัติศาสตร์ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับขอบพระคุณที่ติดตามคนติดเล่านะครับ แนบช่องทางการติดต่อกับคนติดเล่าไว้ทางกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับขอบพระคุณในทุกๆความคิดเห็นแล้วก็ที่กรุณาชี้แนะและให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเป็นประโยชน์มากทีเดียวครับรูปภาพที่เกี่ยวเนื่องกับแต่ละตอนผมโพสต์ไว้ใน Facebook Fanpage ของคนติดเล่าพร้อมๆกับที่โพสต์คลิปนี้แล้วนะครับลองติดตามไปรับชมและก็ใช้เป็นพื้นที่สนทนากันต่อไปได้นะครับวันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนครับผมปิงปองสวัสดีครับ